สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณนะคะเลขวิ่งล่างตัวเดียวนะคะ ทั้งหมดสองสูตรนะคะก่อนที่จะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็นเท่านั้นจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการคำนวณกันนะคะเลขวิ่งล่างตัวเดียวนะคะทั้งหมดสองสูตรนะคะสถิตินะคะสิบห้างวดเท่ากันนะคะเราไปดูกันนะคะ ในงวดนี้นะคะ เด่นที่สามนะคะออกหกสาม เด่นที่หนึ่งนะคะออกหนึ่งสี่นะคะเด่นที่หนึ่งนะคะออกเก้าหนึ่งเด่นที่ห้าออกแปดห้าเด่นที่เก้าออกแปดเก้า เด่นที่หนึ่งออกหกหนึ่ง เด่นที่เก้าออกศูนย์เก้าเด่นที่สามออกสี่สามเด่นที่เจ็ดออกเจ็ดเก้าเด่นที่แปดออกเจ็ดแปดเด่นที่ศูนย์ออกเก้าศูนย์เด่นที่เก้าออกเจ็ดเก้า เด่นที่หนึ่งนะคะออกหนึ่งเจ็ดเด่นที่ศูนย์ออกหกศูนย์เด่นที่สี่นะคะออกสี่สองนะคะเสร็จแล้วนะคะเรามาดูสูตรของงวดนี้กันนะคะ สูตรเราจะใช้นะคะหลักหมื่น หลักพันร้อยบนสองครั้งสิบบนหน่วยบน หน่วยล่างร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่ง ร้อยหน้าครั้งที่สองสิบหน้าครั้งที่สองสองครั้ง ร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้งหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่ง ร้อยท้ายครั้งที่สองสองครั้งและบวกข้างที่หนึ่ง ตัวเลขที่บวกกันมากกว่าสองหลักแอดมิเขียนไว้ข้างบนแล้วนะคะสามบวกศูนย์เท่ากับสาม สามบวกศูนย์เท่ากับสาม สามบวกเก้าเท่ากับสอง สองบวกสามเท่ากับห้า ห้าบวกสองเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปด แปดบวกสี่เท่ากับสอง สองบวกสามเท่ากับห้า ห้าบวกสองเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกแปดเท่ากับห้า ห้าบวกหนึ่งเท่ากับหก หกบวกสี่เท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งนะคะ เท่ากับหนึ่งนะคะเราจะได้นะคะเด่น ล่างนะคะในสูตรที่หนึ่งนะคะก็คือเด่นหนึ่ง ถ้าใครชอบหนึ่งล่างในงวดนี้นะคะสามารถเลือกพิจารณาสูตรนี้ได้นะคะเดี๋ยวเราไปดูนะคะสูตรที่สองนะคะ สถิติเท่ากันนะคะ เด่นหกนะคะออกหกสามเด่นหนึ่งออกหนึ่งสี่เด่นเก้าออกเก้าหนึ่งเด่นห้าออกแปดห้าเด่นแปดออกแปดเก้าเด่นหกออกหกหนึ่งเด่นศูนย์ออกศูนย์เก้าเด่นสี่ออกสี่สาม เด่นเก้าออกเจ็ดเก้าเด่นแปดออกเจ็ดแปดเด่นเก้าออกเก้าศูนย์เด่นเจ็ดออกเจ็ดเก้าเด่นหนึ่งออกหนึ่งเจ็ด เด่นหกออกหกศูนย์นะคะแล้วก็งวดที่ผ่านมานะคะเด่นสองนะคะออกที่สี่สองนะคะเราไปดูสูตรกันนะคะ สูตรเราจะใช้นะคะหน่วยล่างสามครั้งร้อยหน้าครั้งที่หนึ่ง หน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งร้อยหน้าครั้งที่สองร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้ง สิบท้ายครั้งที่สองห้าครั้งหน่วยท้ายครั้งที่สองสามครั้งและบวกครั้งที่สอง หกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกสี่เท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกสามเท่ากับสี่สี่บวกสี่เท่ากับแปดแปดบวกสองเท่ากับศูนย์ศูนย์บวกห้าเท่ากับห้าห้าบวกสองเท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกสอง เท่ากับเก้านะคะเราจะได้นะเด่นล่างนะคะวิ่งล่างตัวเดียวนะในสูตรที่สองนะคะก็คือ วิ่ง เก้านะคะถ้าใครชอบเก้าในงวดนี้นะคะก็พิจารณานะคะที่เก้าได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะสองสูตรนะคะก็คือเราได้นะคะสูตรที่หนึ่งนะคะได้ หนึ่ง สูตรที่สองนะคะได้เก้านะคะฉะนั้นนะ ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบคู่ชุดนะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะไม่ชอบคู่ชุดนะคะหนึ่งเก้านะคะเก้าหนึ่งนะคะ สองคู่ชุดตรงนะคะในงวดประจำวันที่สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะก็เลือกเอานะคะว่าจะชอบหนึ่งนะคะหรือว่าชอบเก้านะคะแต่ว่าถ้าไม่ชอบนะทั้งสองสูตรเลยนะคะก็สามารถนะคะ ผ่านสูตรนี้ไปได้เลยนะคะฉะนั้นนะคะก็ถือว่านะคะเป็นชุดวัดดวงให้กับเพื่อนๆนะคะในงวดนี้นะคะหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะคะถ้าชอบก็นำไปใช้นะคะแต่ถ้าไม่ชอบนะคะก็แค่มองผ่านนะคะสำหรับคลิปนี้นะถ้าเพื่อนๆชอบนะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ